สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิมพ์ใจ โตหริ่ม รองผู้อำนวยการสถานศึกษาปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายวิชาการ ได้รับนโยบายจากผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นางสาวทัตนมนแก้วบ่อ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนางนิรมนวิมลมงคล ให้จัดการเรียนรู้เกี่ยวกับ แบบออนไลน์ในสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งเมื่อได้รับนโยบายมีก็มีการประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าสายชั้น วางเป้าหมายในการทำระบบออนไลน์ให้กับผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ในการจัดการเรียนรู้ โดยผู้อำนวยการสถานศึกษานางนิรมน ได้กำหนดเป้าหมายไว้ว่าในการทำแบบออนไลน์ครั้งนี้ เป้าหมายคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามีนโยบายร่วมกันระหว่างหัวหน้าสายชั้น โดยที่ได้มีการประชุมวางแผนว่าจะดำเนินการอย่างไร และให้หัวหน้าสายชั้นไปประชุมคณะครูในสายชั้นว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรแบบออนไลน์ให้กับผู้ปกครอง และผู้ปกครองจะมีประโยชน์ นักเรียนจะมีประโยชน์ต่อการศึกษาในครั้งนี้อย่างไรนะคะ หลังจากนั้นมาหัวหน้าสายชั้นก็ได้แจ้งว่าจะมีการ โดยที่ตั้งรายห้องเรียนนะคะ แล้วก็มีการสร้างใบงานใบความรู้ บัตรคำและมีการโพสต์ลงใน ไลน์ห้องเรียนนะคะ แล้วก็ให้มีการส่งงานทางไลน์ห้องเรียนมา มีการตรวจงานทางทางไลน์ห้องเรียน และมีการนำเสนอต่างๆผ่านกันมา โดยมีการพูดคุยระหว่างผู้ปกครองนักเรียนนะคะ สร้างข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งตอนนี้นะคะได้ดำเนินการแบบระบบออนไลน์มา เรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ก่อนปิดเทอมจนกระทั่งเกิดสถานการณ์มา และมีหนังสือสั่งการมาว่าให้ดำเนินการตั้งแต่ระหว่าง สิบแปด พฤษภาถึง สามสิบ มิถุนายน ซึ่งโรงเรียนเทศบาลหนึ่งได้ดำเนินการมาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง และหวังว่าในการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ครั้งนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ปกครองและนักเรียนเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณค่ะ